ภาพสดนะครับเป็น ผลผลิตทางการจัดการศึกษาของเรานะครับ เด็กตัวน้อยๆนะครับ จะมาเล่านิทานการเรียนรู้ให้เราฟังนะครับ ก็คือเด็กหญิงเบญจพรจันอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเบญจพร ชื่อเล่นนานา น้องพิมพ์คนดี อนุบาลหนึ่งห้องมอนเทสซอรี่ ที่มาวันนี้หนูจะมาเล่านิทาน เรื่องชายตัดฟืนกับขวานทองคำ ขอให้จดจำ ฟังหนูขับถามอย่างร้อยค่อยคำคุณธรรมเบิกบาน รวมกันสืบสาน นิทานของไทย นิทานของไทย สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย มีทางยิ่ง มีทางซ้าย มีครูป้าน้าอา มื้อนี้หลาขอแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าโรงเรียนหลักเมืองเป็นโรงเรียน standard school ค่ะ My name is เบญจพร My nickname is พิมพ์สกุลหลักเมืองมหาสารคาม และแหล่งเรียนรู้ชุมชนบ้านหลังเรียนปู่ทวดครูศรีฤทธิเดชค่ะ First, today I want to talk the story sharing and woman and the golden sharing then see some peace ชายคนนี้เขามีอาชีพตัดฟืน หาเลี้ยงตนเอง และครอบครัว ทุกๆวันเขาจะเข้าไปในป่า เพื่อหาตัดฟืนที่ต้นไม้ที่ตายแล้ว วันนี้กับเขากับสุนัขคู่ใจ เอ้า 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 ในป่ามีฝูงสัตว์มากมายหลายชนิด กรุกกรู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 กรุกกาว่าวกาว่าวกาว่าวเจ็บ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 เอกเอกเอก ในป่ามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้หนองน้ำใหญ่ ชายตัดฟืนจึงบอกว่า โอ้ เจอแล้วอยู่นั่นไง เขาจึงรีบขึ้นไปแล้วเขาก็ฟันอย่างที่เขาต้องการ ป๊อก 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 ขวานของเขาก็ตกลงไปในหนองน้ำจ๋อม เขาจึงรีบลงไปแล้วเขาก็รีบงม งมยังไงแล้วก็ไม่เจอ เขาจึงนั่งร้องไห้ ขวานของเราก็ตกแล้ว เราจะทำอาหารกินอะไรเล่า ลูกเทวดามองลงมาแล้วด้วยความสงสาร จึงปรากฏกายให้ชายตัดฟืนเห็น ปิ้ง เขาจึงถามชายตัดฟืนว่า เจ้าเป็นอะไรหรือ จึงมานั่งร้องไห้อยู่ข้างหนองน้ำแห่งนี้ ขวานของพระขมตกลงไปในหนองน้ำขอรับ เอาละเอาละ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอรับ ลูกเทวดางุมขึ้นมาครั้งที่หนึ่ง ขวานสีทองเหลืองอร่ามส่องประกายแวววาว ลูกเทวดาถามชายตัดฟืนว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ ไม่ใช่ขอรับ เขาจึงงุมขึ้นมาครั้งที่สอง ขวานสีเงินส่องประกายแวววาว ลูกเทวดาถามชายตัดฟืนว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ ไม่ใช่ขอรับ เขาจึงงุมขึ้นมาครั้งที่สาม ขวานเก่าๆแล้วก็ล้อล้อเขาจึงถามชายตัดฟืนว่า นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ ใช่ขอรับ ของผมขอรับ ขอพระคุณขอรับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งที่ดีเราไปควรเอาเยี่ยงอย่าง แต่สิ่งที่ไม่ดีเราไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ แม้จะไม่มีใครเห็นแต่เทวดาก็เห็นนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดพ้นไป คนโกงแล้วใครจะรับไว้ให้รวบมันเอ่ย ขอบคุณค่ะ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พิสุดา และคุณลุงบุญจันทร์ และท่านอาจารย์ด็อกเตอร์อุทัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ